พี่ลูกอินนะครับ ที่ใช้ตัวย่อยข้าวดี
หมักข้าวดีด อ่ะ
ที่ใส่ไปเท่าไหร่แต่เนี้ย
แต่
ยี่สิบไร่ใส่ไปกี่ซอง
แต่นี้ครั้งแรกมัน
รอบแรก รอบแรก
มันมาอ่าสี่พันกว่าบาทแล้วนะใส่ไปที่ซองเนี่ย
สิบหก
สิบหกซองใช่
ใส่เต็มที่เลยนะ
ใช่ใส่ไปที่หกซอง
ยี่สิบไร่นี่แปลงนี้คือใส่ไปสิบหกซองเลย
อ่า
อ่าครับ
เรา
ตอนแรกเลยก็คือหญ้าข้าวดีดเนี่ยเยอะมากจนไม่ได้ข้าวเลย
ใช่
ปรากฏว่ายี่สิบไร่ได้ข้าวกี่เกียนนะพี่
ยี่สิบไร่ในข้าวสี่เกียนข้าวดีมันทับหมดอ่ะ
ได้ข้าวสี่เกียน มีแต่ข้าวดีด
เออข้าวดีทับมาเลย
นะครับ อ่ารอบนั้นเรียกว่าไม่ได้ข้าวละอ่าขาดทุนแต่รอบเนี้ย ข้าวพี่สวยมากนะครับ พอใจไหม
เข้าใจ
พอใจเนาะ
แล้วก็ใช้ฮอร์โมนของเรา
แล้วก็ใช้ฮอร์โมนด้วย
ใช่ใช้ฮอร์โมนด้วยเนี่ย
ใช้ ใช้อะไรบ้างเนี่ย
เนี่ยไอ้ตอนนี้ใจ
พาวเดอร์ด้วย
พาวเดอร์อะมิโน
แกมโต
น้ำตาลอะมิโน
แล้วก็อันนี้ อ่า
แล้วก็ไฮโปรฟิตแล้วก็สมาย
ไฮโปรฟิกสมายใช้ครบเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่า เนี่ย
อ่าใช้ครบเลยนะครับ
ใช้ครบเลย เนี่ยแปลงเนี่ยใช้ครบเลยตั้งแต่เล็กเลยเนี่ย
อ่า เหลืออีกทีก็คือสวีท
ใช่
อ่า เร่งเร่งแป้งให้มันเป็นนะสวย
สวีทก็เกี่ยวไปครั้งไอ้
ฉีดไปแล้วรอบนึงเหลืออีกรอบนึง
ฉีดไปแล้วรอบ
เหลืออีกรอบหนึ่งครับ แต่ก็คือข้าวดีดตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ละ เพราะว่ายี่สิบไร่เนี่ยมันนับต้นได้เลย ยังไม่ถึงร้อยต้นแล้วมั้งเนี่ยมองดูเนี่ย
เนี่ย ถึงร้อยต้นแล้วมันมีกี่ต้นแล้วนะหก
ถึงเปล่าไม่รู้ใช่ไหม มันนับไม่ได้ไง
หก เก้าต้นมีเก้าต้น
เออ มันไกลมากเนาะ
พอใจเดี๋ยวจะเดี๋ยวเกี่ยวดูก่อนเดี๋ยวจะบอกว่า
พอใจเนาะ เดี๋ยวเกี่ยวดูก่อน ดูอีกรอบหนึ่ง
มาได้
เดี๋ยวตอนเกี่ยวเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะ เออ
เดี๋ยวเกี่ยวแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าได้ไรได้ไรละกี่เกียรได้
ได้แล้วเท่าไหร่
นะ
โอเค
แต่มัน
ที่มันจะมีตัวสวีทอีกทีเราฉีดตอนที่ เนี่ย เดี๋ยวเริ่มฉีดได้แล้ว เพื่อที่จะให้มันเร่งแป้ง ให้มันเข้าเม็ดดี
ฝาแดงเหรอ
ฝาแดงนะครับ เดี๋ยวพี่ฉีดอีกรอบหนึ่งก็คือยี่สิบไร่เนี่ยที่จะใช้สองขวด ใช้สองขวด หรือจะบวกอะมิโนไปด้วยก็ได้
ฝาแดง ฝาแดงนะ
ฝาแดงครับ
เออแต่ตัว
ครับผม
แต่ตัวนี้เก่ง เนี่ยสอง
อันนี้เก่งมากใช่ไหม
สองตัวเนี่ยเก่ง
อืม
เนี่ย สองตัวเนี่ยเก่ง
โอเคต้องขอบคุณพี่ลูกอินเนาะเต้าเลี้ยวนครสวรรค์
นะ จ้ะ
ครับ ข้าวตอนนี้สี่หนึ่งสวยมาก มีข้าวดีดนับต้นได้เลยยี่สิบไร่ น่าจะไม่ถึงร้อยต้นนะ เหลือไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
มัน มันเยอะต้องต้องหมักสองครั้งถ้าข้าวดีดเยอะอะ
โอ้มันเยอะมากปรับสองครั้งใช่ไหม
ใช่มันเยอะมากต้องหมักสองครั้ง
อันนั้นที่บอก สมาชิกเราด้วยว่าถ้าเกิดมันเยอะจริงๆ เราก็ต้องใช้สักสองรอบ
ใช่
อ่า รอบแรกแล้วก่อนที่เรา จะจะหว่านอีกรอบนี้ใช่ไหมจำ
ดำ
หวานอันนี้หวาน
อันนี้หว่าน
อืม
หวานแป้งแป้งโน้นดำ
แล้วมันกระทบไหมที่เราฉีดรอบหลังแล้วเราหว่านเนี่ย
ไม่ฮะไม่ฮะไม่
ไม่กระทบหรอ
ใช่เพราะมันไม่
หลายคนเขาก็ยังกลัวว่ามันจะกระทบกับตอนที่เราหว่านข้าว
มัน ไม่มันไม่มันมันไม่ทำมันไม่ทำลายไอ้ต้นที่มันมีชีวิตอะมันจะทำลายพวกเม็ดก่อเงี้ยแล้วก็
อ๋อ แต่ข้าวเราเรางอกแล้วใช่ไหมที่เรามาหว่านอ่ะ
ฟาง
ปิ่มแล้ว
คือตุ่มตาแล้ว
ใช่
แล้วมาหว่าน แต่มันไม่ทำลายใช่ไหม
ใช่ ไม่ทำลาย
โอเค
แล้วไอ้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 ฟางเนี่ยอันไหนที่เราตีขาดเนี่ยมัน เน่า
ยุ่ยไปเน่าไปเลย
มันเน่าเออมันเน่า
นะครับ
แต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นต้นต้นที่มันตีไม่ขาดนะมันจะ
แต่ข้าวสวยมาก
มันไม่ทำลายต้นพืชอะ
อ๋อ
แต่มันทำลายซาก
ย่อยไปหมดเลย
ใช่
ย่อยเอี่ยมไปหมดเลย
มันเออมันทำลายซาก
โอเค แล้วพี่มีกี่แปลงเนี่ย
เวลา
ทั้งหมดกี่แปลง
มันทั้งหมดมันมีสามแปลง
สามแปลง ที่ใช้ทุกแปลงไหมเนี่ย
ก็ใช้ทุกแปลงแปลงโน้นก็ใช้ ก็ซื้อมาเป็นกล่องลังเบลอหมด
อืม โอเคโอเคเอาขอบคุณพี่อย่างสูง
ใช้หมด